ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ต้องขอขอบคุณ fan art จากน้องๆทุกคนเลยนะครับผมโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วสำหรับคนไหนอยากจะส่ง fan art นะครับผมสามารถส่งได้ที่ Facebook Fanpage เนาะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อน้องๆมาด้วยนะครับผมหรือคนไหนมีช่องก็เขียนช่องมาด้วยนะครับผมจะได้รู้นะครับผมว่ามาจากใครช่องไหนนะครับผมโอเคไปเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับไป กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved PC กันอีกครั้งแล้วนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่ใน mod Primal Fear vs Donut Dodo นะครับผม <laughs> ไม่มี vs อย่างอื่นแล้วนะ โอเคมาก็วันนี้นะครับผมพี่ก็ขี่เจ้า Omega Reaper นะผมมาวิ่งเล่นเนาะแล้วก็จะมาหาจับแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> หาไปเรื่อยแหละเดินเล่นไปเรื่อยเนาะ แล้วก็เนี่ย <laughs> มีตัวก่อกวนอยู่ข้างล่างนะครับผม ดูดิอ๋อ พ่นพิษใส่มันจะตายไปเนี่ย <laughs> พ่นพิษไปนั่นแหละไอ้เจ้าพิษของ Omega Reaper เนาะมันจะทำให้ศัตรู slow นะครับผมติดสถานะ slow แบบหนืดเลยเนาะนกบินอยู่นี่คือนกล่วงอ่ะ ก็นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้แล้วก็มีสามารถมีเปิดเกาะด้วยเนาะน้องๆบอกว่าถ้าเวลาเราเปิดเกาะเนี่ยเราจะไม่ได้รับผล skill แบบพวกไฟไหม้พวกอะไรจากไดโนเสาร์ตัวอื่นนะครับผมเหมือนเราได้เกราะป้องกันนั่นเอง ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะที่ว่าโอเค เดี๋ยวพ่นไป เอาดูดิ <laughs> แต่ลูกกระสุนวิ่งช้ามากเลยนะดูดิ โอ้โห ตาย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 จะรอดไหมเนี่ยเอา โดนบ้างไหมเนี่ย เอา ดูดิ <laughs> โอ้ยยิงระยะไกลไม่ได้เลยดูเดี๋ยวลูกกระสุนมันไปช้ามากเลยนะ แบบ อ่ะโดนสักทีดิอย่าเดินดิ เอ้า โอ้โหมันมีหลบ เอ้า จะโดนไหมวันนี้ เอ้าเอาไปอีกเอ้า <laughs> พอ หมดความอดทนนะผมหมดความอดทน นี่ไงโดนเข้าไปดิ เป็นไงล่ะตัว Official ก็ไม่ตายด้วยเนี่ย <laughs> ตวัดหางไปเลยตวัดหางไป เฮ้ยตรงนั้นอะไรวะอ๋อกวางเรนเดียร์เนี่ยผม รู้สึกพี่จะเจอเนี่ยผมพี่เห็น Celestial yutyrannus เนาะอยู่ไทยโน่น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  เฮ้ยเดี๋ยวเราจับดีกว่าพี่มี kibble Celestial แล้วเนาะเดี๋ยวเราจับ Celestial ไอ้ อะไรนะอยู่ไทยเลยเนาะไม่รู้มันจะโหดหรือเปล่าไม่เคยขี่มาก่อนนะผมเอาเป็นเดี๋ยวนะปืนนี้ เดี๋ยวกระสุนยาสลบ ไหนวะ กระสุนยาสลบกระสุนยาสลบกระสุนยาสลบ นี่โอเค มา เอาไปไหนละอ๋อยังอยู่โอ้ดูตัวสีน้ำเงินสวยเลยนะผม พี่ชอบสีน้ำเงินดำ <laughs> สวยนะผมเท่ดีสีน้ำเงินน้ำเงินอย่างเงี้ยเจ๋ง เดี๋ยวนะ อะไรวะเสียงอะไรวะ อ๋อมันคำรามตกใจหมด โอ้โห โหดเนี่ยน่าจะโหดน่าดูแหละ เอาหนีสิหนีหนีสิหนีหนี หนีอ่ะ เฮ้ยเรียบร้อยครับผมสลบ เจ๋ง นั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนคงไม่มีตัวอะไรมาตีมันหรอกมั้ง Celestial อยู่ไทยโอ้นี่ Apex อยู่ไทยเลยนัดแหมเลเวล9น้อยแล้วนั่นอะไรเนี่ย Primal เหรอ แต่ Primal มันสีดำแดงๆว่าวะ สงสัยเป็นคล้ายๆไอ้ลูกน้องของไอ้นี่มั้ง ลูกน้องของไอ้ยูไทยหรือเปล่ามันมีแสง ลูกน้องก็ผีแล้ว origin ไอ้บ้ามองยังไงเว้ย <laughs> โอ้โห มองยังไงเป็นลูก <laughs> มองยังไงเป็นลูกน้องยูไทยวะเนี่ยกูเอามาเอาโอ้โห โอ้ damage ริปเปอร์เดี๋ยวมันกัดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย มานี่ตะวันห่างไปกระเด็นไปดิกระเด็นไปดิ มาเอาเหรอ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 ฮะ งับไปงับไปลูกงับไปงับมัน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  เอามาดิ ตะวัดห่างไปลูกตะวัดห่างไปตะวัดห่างไป นี่ไงโดนอีกหนึ่งที เดี๋ยวเฮ้อะ ดูยังไม่ตายอีกยังไม่ตายอีก นี่ตวัดห่างไป นี่เรียบร้อยครับผมโอ้โห ก็ค่ายากอยู่เหมือนกันเนาะ damage ไม่ค่อยรู้อะไรเรา อ้าวนี่ไงนี่ไงไปเดี๋ยวเราไปจับ yutyrannus ไอ Celestial yutyrannus กันดีกว่าครับผม ไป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 อยู่ไหนแล้ววะเดี๋ยวนะลงวะเนี่ย อยู่นี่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 วิ่ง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  โอเค โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราลงไปให้ kibble กับเจ้า Celestial yutyrannus เลยดีกว่านะครับผม โอเค มา แต่ตัวสีของเขามันสวยดีนะพี่ว่ามันสวยมากๆเลยเนี่ยผมดูดิ สีแจ่ม มีตัวอะไรมาเอ้ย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 ไอแรดไอแรดไอแรด ไอแรดไอแรดนี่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  โอเคเดี๋ยว ให้ยาหิวมันก่อนเอ๊ยยาหิวอะไรดีวะ เฮ้ยทำไมของมันเรียงแปลกๆวะเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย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 อะไรแล้วอะไรแล้วนี่ toxic เหรอ toxic เหรอ toxic ไดวูฟไม่เดี๋ยวก็สลบพอดีกู เดี๋ยว จะให้อาหารมันยังวุ่นวายจังเว้ยเฮ้ย เอาเป็น เดี๋ยวนะเรียงก่อนว่าแล้วทำไมมันแลแปลกๆ อันนี้ยา100เหรอ อันไหนยาหิว50อ่ะอันนี้นะโอเค กินไปลูกแล้วก็ตามด้วย kibble Celestial นะครับผมเดี๋ยวอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย อ๋อนี่ไง โอเค อ๋อเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โห เท่จริงๆเลย สวยด้วยนี่ฮะโอเคเดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปนะครับผมเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวพี่จะต้องไปทำอานขี่มันก่อนเนาะ <laughs> ขออนุญาตตัดคลิปนะครับรู้สึกว่าต้องใช้ของเยอะด้วยสิไป ดีฝ่า ลูกๆไปเก็บก่อน ไปลูกมานี่กลับบ้านกันลูกไป โอเคครับแล้วตอนนี้พี่ก็ได้ทำอานขี่ yutyrannus นะครับผมหรือ Celestial yutyrannus มาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมพอมาดูตอนเช้าเพิ่งรู้ว่ามันตัวสีขาวเนาะ แล้วก็หางฟ้าโอ้โหโคตรสวย พี่อย่างชอบตอนแรกพี่ก็นึกว่ามันตัวสีดำ <laughs> แต่มันก็มีลายดำมันไม่มีดิไม่มีลายดำเลยแต่สวยอุ้ยนี่อะไรอ๋อ กด control บวก C เปิดเกาะได้นะครับผมเจ๋งว่ะเอาเรื่องโอเค ดูดิมันจะโหดขนาดไหนวะ มันจะโหดกว่าตระกูลไอ้พวกเขาเรียกกันนะ Demonic หรือเปล่า เพราะว่า Demonic เนี่ยเวลาทำ kibble มันเนาะมันใช้ไข่เยอะกว่ามันใช้ไข่หลายอย่างกว่านะผมคิดว่าน่าจะ Demonic โหดกว่าปะ แต่ว่า Celestial มันก็อลังการเหมือนกันนะพี่ว่า ไม่น้อยหน้า Demonic เลยเนาะ ครั้งที่แล้วพี่จับแกะใช่ไหมแกะ Demonic มาครั้งนี้พี่จับ yutyrannus Demonic มาเนี่ยผมมาลองดูว่าจะเจ๋งก็บอก เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเหมือนมันชนอะไรเอ้า อะไรอะไรอะไรโอเมก้าโอเมก้าโอเมก้าริปเปอร์โอเมก้าริปเปอร์ทำไมเรานี่ไงพ่นไฟใส่โอ้ไม่โดนด้วย โอ้โห ทีเดียวนะผม <laughs> พ่นไฟใส่บวกคำรามด้วยไม่โดนศัตรูก็วิ่งหนีเฮ้ยเจ๋งว่ะเอาเรื่องนี่อะไรนี่อะไรอะไรเงี้ย กัดกัดกัด ถึงจะกัดช้าไปหน่อยเนี่ยผมไอ yutyrannus เนี่ยแต่ว่าเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปใช้ได้ใช้ได้โหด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  แล้วพี่ก็ไปเห็น Celestial Spino เนาะอยู่ตรงนู้น น่าจับเหมือนกันเนี่ยผม โดยส่วนตัวเนี่ยผมระหว่าง Demonic กับ Celestial พี่ชอบตระกูล Celestial มากกว่าเนาะเพราะว่ามันสีสวยกว่า <laughs> ถึงมันจะโหดน้อยกว่าแต่ว่ามันก็อลังการดีนะผม พี่ว่ามัน ไอ้ skill มันเจ๋งดี <laughs> มันเท่ดีนะผมมันมีสีสันดีนะ Demonic ก็ส่วนใหญ่จะเป็นไฟใช่ไหม ก็เห็นมีแต่แบบเปิดเพลิงเปิดไฟอย่างเดียวก็เลยแบบ แต่มันก็โหดนั่นแหละถ้าพูดถึงความโหดก็น่าจะโหดกว่านะฮะ คิดว่านะคิดว่าน่าจะโหดกว่า เพราะพี่ก็ยังไม่เคยลองเลยเนาะแต่ละตัวมันก็มีความโหดไม่โอ้โหเดี๋ยวอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้ Nameless นะครับผม ไอ้ไม่มีชื่อ <laughs> โอ้ดูเฮ้ยเอาเอ็งไม่หนีเหรอโถมันไม่กลัวเลยดูดิโอเควิ่งวิ่งวิ่ง มาคำรามไปหนึ่งทีคำรามไปหนึ่งทีเฮ้ยอะไรอะไรระเบิดอ๋อ โอเค เฮ้ยเอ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 ้ยยังไงเราฮะ โอ้ยแต่พี่ชอบแบบมันมีวงส่งวงแสงเนาะโอ้เจ๋ง น่าดีมาดีมาดี แน่จริงก็มาดีมากล้าเปล่ากล้าเปล่าโอ้ยมันลงมาเว้ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องตอบสนอง ในเมื่อเขาเสนอมาเราก็สนองกลับเลยเป็นยังไงแล้ว โอ้โหพ่นไฟทีเดียว เอาติด อ๋อเป็นไงเป็นไงเป็นไงอ๋อเดี๋ยว <laughs> อยู่ไทยสายแว้นเนี่ยผมอ๋อ เอา อ๋อคำรามไปหนึ่งทีคำรามคำราม ไม่มีลูกน้องเนาะเราเพิ่มบัฟให้พวกเดียวกันได้ไหม เหมือนแบบพวกไอ้ อยู่ไทยทั่วๆไปเนี่ยผมที่มันสามารถ เพิ่มเหมือนเพิ่ม status เพิ่มวงแหวนอะไรบนหัวของไดโนเสาร์พวกเรากันเองอ่ะ มาแล้วเราก็มาแหนจังหวะนี้แล้วก็ลองมาตามล่าหา Demonic ที่เผื่อเราจะได้ฟรี คือต้องบอกก่อนนะครับผมว่าตอนนี้พี่ทำสามารถแบบเรียกทำของเรียก Demonic มาได้แล้วเนี่ยผมDemonic Reaper นะครับผมเรียกได้แล้วเนาะแล้วก็สามารถเรียกได้แม้กระทั่ง yutyrannus Celestial นะครับผมหรือ Celestial yutyrannus นะครับผม คือรู้สึกว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันจะเป็นบอสทั้งคู่เลยนะ เป็นบอสของ Demonic กับบอสของ Celestial นะครับผม ก็ค่อนข้างที่น่าจะโหดนะครับผม พี่ก็เพิ่งรู้เนาะว่าพี่ก็เพิ่งไปศึกษาข้อมูลมาว่า การที่เราจะสามารถจับสปิริตได้หรือจับ Chaos ได้เนี่ยผมเราต้อง สังหาร Demonic ก่อนเนี่ยผม Demonic Reaper กับIndominus Celestial เนาะ พี่เรียกกลับกันปะวะ รู้สึกว่า Celestial Indominus Rex เนี่ยผมแล้วก็Demonic Reaper เนาะเพราะว่ามันตระกูลมันจะนำหน้าก่อนถูกไหม พี่ก็เพิ่งรู้ว่าเราต้องไปฆ่ามันก่อนนะครับผมแล้วเราถึงจะปลดล็อกอะไรสักอย่างแล้วก็สร้างของแล้วก็เรียกตระกูล Guardian มาอีกนะ โอ้โหมันช่างวุ่นวายอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเคโอ้โหแบบมีอะไรให้ทำเยอะเลยนะผมเห็นพี่ไม่ได้ทำไอ้คลิปของ เขาเรียกอะไรนะ คลิปของไอ้เจ้า Primal Fear นานๆนี่คือพี่หาของเนาะโอ้โหหาแบบ หามันน่ะ <laughs> หาแบบหาของแบบโอ้โหทำนี่เยอะเนี่ยผม และช่วงนี้พี่ก็เป็นช่วงกำลังสอบด้วยเนาะก็คือมันก็ยังสอบไม่เสร็จนะครับผมน้องๆคงจะสงสัยเนาะว่าทำไมพี่สอบเยอะจังสอบหลายอาทิตย์จังก็คือพอเราเริ่มมาเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยการสอบมันจะไม่เหมือนสมัยมัธยมหรือประถมเนี่ยผมเพราะว่า วิชาเนี่ยคือวันหนึ่งเนี่ย เราจะสอบประมาณ1วิชาหรือ2วิชาแค่นั้นเนาะซึ่งวิชาหนึ่งก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนาะบางทีก็อาทิตย์นี้ก็ยังสอบไม่เสร็จนะผมก็ต้องเลื่อนไปสอบอาทิตย์หน้า ก็อยู่ที่วิชาที่เราลงด้วยว่าเราเรียนเยอะเราเรียนน้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวน้องๆก็คงจะต้องได้มาเจอเนาะ <laughs> ก็ขอให้น้องๆสู้ๆนะครับผมสำหรับคนไหนที่ยังสอบไม่เสร็จก็ ขอให้น้องๆสอบได้คะแนนดีๆนะครับผม แล้วคนไหนที่สอบเสร็จไปแล้วก็ขอให้ผลเฉลี่ยเกรดออกมาค่อนข้างที่จะ ดีมากๆนะครับผมเนาะ โอเคปะเราไปหา ตัวตบกันต่อดีกว่าไป จะว่ามัน ไปไหนหมดเนาะไอพวก origin <laughs> เดินไปเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นนะ อือฮึ เอ้ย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  ยังไงนะ ไม่ขนามือเนี่ยผมไอ้พวกนี้ไม่ขนามือเลยเนาะ น่ามาแล้วมาแล้วตัวอะไรน่ะ อาเจนเหรออ๋ออาเจนมานี่ลูกมานี่โอ้ Origin อาเจนดูดิ มาดูซิมาดูซิว่า yutyrannus เราจะโหดโอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่นไฟใส่ทีเดียว Origin ตายเลยเหรอ เอาเรื่อง อุ้ยเจ๋ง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 โหดอยู่โหดอยู่โอ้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  Celestial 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 รู้สึกจะเป็นอ๋อกระตุก Celestial รู้สึกจะเป็น Celestial ไอ้นี่เนาะอาเจนทวิตนะครับผมฮะ อาเจนอาเจน มาดิมาดิ นี่ไงงับทีเดียว <laughs> เฮ้ยโคตรโหดนะครับผมบอกเลยว่า โอ้ยสุดยอดนะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวสงสัยเราต้องอาจจะเป็น EP หน้าใน Primal Fear ที่เราจะบวกกับ ยกพวกตีกันนะครับผมในเมื่อเขามีลูกน้องเราก็ต้องพกไปเยอะนะครับผมไอ้เจ้าตัว Demonic Reaper เนาะต้องจัดซะแล้วล่ะยกพวกตีเลยมาดูดิ ว่าใครจะ ไปก่อนกันเนี่ยผม <laughs> ใน EP หน้าของ Primal Fear เนาะน้องๆก็อย่าลืมติดตามนะครับ โอเคเอ้ยอะไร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 นี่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  นี่ยังไงอะเราอะเฮ้อตัวเราใหญ่กว่านะนายไม่กลัวเราเลยเหรอ คนละไซส์แล้วไอ้น้องเอ้ยเดี๋ยวช้างเหรอนี่ขวิดไปทีนึง <laughs> ใช้คำว่าขวิดเหรอไอ้โดนัท <laughs> โอเคครับผมไปลุยต่อลุยต่อ โอเคเดี๋ยวเราบุกเข้าป่าไปเลยนะ เอ้ยไม่ใช่บุกเข้าป่าดิเข้าแมปหิมะมันจะเข้าป่าอะไร <laughs> เดี๋ยวเราเข้าเมืองหิมะไปเลยนะผมรู้สึกในนี้มันน่าจะเดือดกว่าเนาะอ้าวอ้าวยังไงอะเราอะยังไงเฮ้ยยังไงอะเฮ้ย เอาไม่ลงไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอแน่ใจว่าจะไม่ลง แน่ใจใช่ไหมว่าจะไม่ลง แน่ใจใช่ไหมว่าจะไม่ลงมาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่ไอ้ไงแน่ใจใช่ไหมจะไม่ยอมลง เฮ้ยอะไรตรงนั้นอะไรตรงนั้นอะไรตรงนั้น เวลาเราเปิดเกราะป้องกันนะครับผมตัวเราก็ไม่แข็งด้วยเนาะเฮ้ยดีว่ะเอาเรื่อง หรือเปล่าเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าเมื่อกี้กู <laughs> อาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า <laughs> มันอาจจะโดนไอ้เจ้าตัวที่อยู่ข้างหน้าเราก่อนเนาะyutyrannus ตัวนั้นน่ะ เฮ้ยนี่ก็ Celestial เหมือนกันเว้ย เอายังไงเอายังไงเอายังไง Celestial ยังไงเรา มัวเดี๋ยวมันยึกยักยึกยักแล้วมาเกิดตรงนี้ได้ไหมว่างง มาดีมาดีมาดีโอ้ตรงนั้นมี origin อะไรไหนขอดูหน่อยขอดูหน้า ไหนวะเมื่อกี้เกิดตรงนี้ไปไหนแล้วอ่ะโอ้โหกี้โกงจัด มึงบินออกมาจากไอ้นี่เลยเหรอฮะ โหทีเดียวโดนไฟทีเดียวเนี่ยผมบินออกมาจากก้อนหินเลยเหรอวะ <laughs> โคตรขี้โกง เอายังไง origin ก็ origin เหอะตายครับผมตายครับผม โอ้ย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 อะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยใครยังไงเฮ้ย อยากมีเหลืองเฮ้ย แม่เดี๋ยวจัดเกี๊ยวน้ำงามๆให้หนึ่งชาม อ๋อ อ้าวเอ้ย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  คำรามก่อนหนึ่งที เดี๋ยวนะขอฟื้นฟูป้าเปิด เปิดเกาะ ลุยลุยลุยยังไงอ้าวตรงนั้นมี origin หรือเปล่าเมื่อกี้แวบแวบ แวบแวบ origin อาเจน อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรฮะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโดนเครื่องระเบิดใส่ เอ้ย โอ้โหอาจงอาเจนมากันให้เพียบ มาดิพ่นไฟทำไม พ่นไฟทำไมพ่นไฟทำไม พ่นได้นี่ก็พ่นได้เหมือนกันโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันต้องพ่นระยะเผาขนใช่ไหม โอ้โหแรงนะผมถึงจะระยะไม่ไกลเนาะแต่ว่า damage นี่แบบโอ้โหสุดจริงนะผมโอ้โหสุดยอด ถูกใจว่ะตัวนี้โอ้โหโคตรโหดโอ้โหโอ้โห หมาดิหมาดิหมาดิเรียบร้อยนะฮะ เหมือนตอนนี้เนี่ยผมเราจะไม่มีคู่ปรับในแมปหิมะแล้วเนาะขนาด origin ก็ยังตายเลยอ่ะ โอเค นะก็เดี๋ยวคงจะเหลือไอ้เจ้าพิชิตบอสใหญ่เนี่ยผม Indominus Celestial Indominus Rex เนี่ยผมแล้วก็Demonic เนี่ยผม Demonic Reaper เนาะแล้วก็ยังมีการดง Guardian อะไรอีกโอ้เยอะแยะยุ่ยเยอะไปหมด <laughs> โอเคมา ไหนเราฮะ ไม่มีเนี่ยผมไม่มีตัวอ่ะนั่นตัวอะไรตัวอะไรมีแสงตัวอะไรมีแสงอ๋อโอ้หมา raptor วะ raptor มั้งนี่เป็นไงคำรามวิ่งหนีกันหมด อ้าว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 จะมาคำรามแข่งหรือจะมาคำรามแข่งเหรอเอานะมาดิเปิดเกาะแล้วกูวิ่งแล้วไป <laughs> วิ่ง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 โอ้ ไปครับผมไปครับผมเดี๋ยวพี่เจอ Celestial Spino อยู่แถวนี้เดี๋ยวต้องจัดซะแล้ว มา ลุยครับผมลุยครับผม ข้างบนมีอะไร <laughs> ดูวิธีการไปปีนหน้าผาของไอ้โดนัท สุดยอดนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละเนาะ เฮ้ยอะไรวะนะทางนั้นก็มีประมาณนี้นะครับผมคลิปในวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมไปหาที่ปิดคลิปดีกว่านะครับผมเดี๋ยวหาวิวดีๆก่อนมุมดีๆก่อนแป๊บนึง ตรงไหนดีวะ โอเคครับผมไปปิดคลิปกันดีกว่าครับ ไป ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจับ Celestial yutyrannus นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มี Facebook Fanpage นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับผมใน EP หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย